เอ้า น้ำท่วม บ่มีข้าวกิน ก็
ใส่หม้อกิน
ได้ปูได้ปลา อีกส่วนหนึ่ง
ได้ปลาแต่บ่มีข้าว
ได้ปลาบ่มีข้าว ข้าวไปขอทางผู้อื่น เอาไปแลกเอาซะ กับอันอีกอย่างหนึ่ง มันเฮ็ดหยังบ่ได้แล้ว มื้อจัดแข่งเรือเนาะ
ครับ แข่งเรือ
มื้อใดก็ มื้อใดก็แข่งเรือ
วันที่ 17
17
ครับ 17
17
ถึงวันจันทร์ 17 ตุลา
แม่นครับ
ตุลา
เพิ่นจัดใหญ่บ่ปีนี้
ก็เอาธรรมดาครับ บ่ได้เปิดกว้าง เอาแต่แค่ตำบล
อ๋อ
เอาแค่ตำบลครับ
เพิ่นมีรางวัลอิหยังให้คือเก่า
มีครับ มี มีรางวัลคือเก่านี่
ผู้ใดล่ะมาเป็นประธานเปิดให้
ประธานก็สินายอำเภอ ว่าม่วนนั่นเพิ่นก็สิมาบ่ได้เนาะท่านเนาะ แต่นายอำเภอเท่านั้นล่ะ ครับผม
เดี๋ยวมื้อนั้นจั่งสิมาถ่าย
ครับ ครับ
มาถ่ายทำเบิ่ง
ครับผม
โอ้ย 17 เบิ่งน้ำ เบิ่งน้ำ
วันที่ 17 ตุลา
น้ำคักเนาะ น้ำ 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 น้ำ
ผมว่ามันสิสูสี 62 เด้นี่
แม่นบ่
เอาเบิ่งเด้อ นี่มันสิตาดนี่ครับนี่
ครับ มันมีปีไหนที่มัน
มันสิตาดอยู่นี่แหละ
ตัวถนนเลย
แม่นครับ นี่ตาดหม่องโค้งพอดี มันอยู่นี่มันเอนกว่าหมู่
โอ้ย ปีนั้นเฮาลงมา มันมาบ่ได้เด้นี่
มาบ่ได้
มันเบิ่งได้แต่อยู่ฝั่ง
แสดงว่ายังบ่ทันส่ำปี 62 เนาะ
บ่ครับ บ่ ปี 62 ถนนนี่เที่ยว เขาก็บ่อยากเที่ยวเลยเด้
โอ้ย มันพุ้น มันอยู่แต่พุ้นแล้ว ปีเฮามาถ่าย
แม่น อยู่ทางลงสะพานมาแล้วครับ
แถวนี้ว่ามันแล้ว
เบิด ผมได้มาถ่ายอัน ถ่ายน้ำท่วมมาถ่ายอยู่หั่น แต่ว่ามันขึ้นบ่เซา มันก็สิบ่แน่แหละ
บ่เหลือแล้ว
เติบหนึ่งล่ะพี่น้อง
ว่าบ่เป็นแล้ว
แม่นเนาะครับ มันเคยท่วม
มีเฒ่าอยู่บ่ครับทางนี้ เฒ่าน้ำแกงทางนี้มีเฒ่ากินอยู่บ่
กินอยู่บ่เฒ่า เดี๋ยวผมสิ
เอ้า มันมีอยู่บ่ คนถามหาหลายเด้
คนถามหาหลายเด้เฒ่า
มันเฒ่าอยู่นำพ่อใหญ่พังคี เพราะว่ามันอยู่หม่องอันโฮมสเตย์เพิ่นจังซี่ล่ะ อิหยังอัน โฮมฮักโฮมหยังนี่แหม
อยู่ไสก่อ
นำผู้ใหญ่บ้านพังคีแหม พ่อใหญ่ตันแหม มื้อนั้นลาวก็ใจผมมาลาบอยู่ ผมบ่ค่อยกิน
คนถามหลายนะ คนถามหาหลาย
แต่เช้าผมก็สิบ่มาให้
เขาเจ้าว่าเขาอยากเฒ่าอะนะ
เฒ่า
เพราะว่าเห็นเขาลงคลิปไปงวดนั่น เขาเจ้าว่าเขาอยาก มันมีอยู่บ่ เขาว่าเขาหาอยู่
อยู่นำผู้ใหญ่บ้าน มีอยู่นำพ่อใหญ่ตัน
ไปไกลบ่ครับ จากนี้ไปหาเฒ่านี่ ไกลบ่
โอ้ อยู่ในบ้านครับ อยู่บ้าน ในบ้าน ตัวนี้ของเพิ่นดอก ของพ่อใหญ่ตันอยู่บ้าน
บ่เฒ่าไหมครับ
ไกลเติบ
อ๋อ ไกลเติบ แถวนี้บ่มีเลยติ
บ่ บ่คือซื่อเทื่อ
เฒ่าน้ำแกง
แต่ว่าของพ่อใหญ่พังคีเป็นตากินอยู่ดอก ลาวเฮ็ดอยู่แนวนี้ไหมครับ อยู่ในพื้นที่ลาว มันสิสะอาดแน่
ใช่
ให้มาจังซี่ผมก็บ่ค่อยอันนั้นปานใด ปลาสิให้เทศไปปิ้งง่าย
โอ้ นี่แหละ นี่แหละเขาว่าเบือด เบือดปานหมาขี่เฮือ แม่นบ่ <laughs> โอ้ ครับ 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 โอ้ย หมานบ่ล่ะ หมานบ่ล่ะ
บ่ได้ไปใส่มอง ไปเบิ่งเป็ดครับ
โอ้ ลงไปนา
แต่ว่าหมอสูงเนี่ย เขาหมอละสูง เห็นตัวเดียวเนี่ย แม่นครับ
นี่แหละครับ โอ้โหย โอ้ย โอ้ คือบ่รอให้มันถึงฝั่งซะก่อน เบือดปานหมาขี่เฮือติ โอ้ย
อาจารย์เชิดเราก็เคยไปตัว
โอ้ย หลงยังวะ
เคยไปสวน นึกไปถ่ายฮอด
นึกว่ามันอยู่ทางพี้ ไปฮอด เพิ่นว่าอยู่ทางพุ้น มันห้วย คนละทาง
ไอ้อิหยังก่อ ตกพุ้นตัวบ่แม่นบ่
เออ อัน ยังมันกายมานี่แนมหาอยู่ มันอยู่หม่องใดน้อวะ
ไปติ
หลง
โอ้ย
พุ้นละ มื้อแข่งเรือว่าสิมาถ่ายอีกอยู่ พุ้นน่ะ สวนบักทุเรียน
โอ้ สวนทุเรียน
โอ้ย น้ำสิบ่ท่วมทุเรียนบ่พ่อใหญ่ น้ำสิบ่ท่วมบักทุเรียนบ่ โอ้ย พุ้นน่ะ
ท่วมยากอยู่ดอก ท่วมยากอยู่ แล้วพูดสูงเติบ
โอ้ สิเอาเงินไปไว้ไสน้อ คือเฮ็ดหลายหม่องแท้ โอ้ สภาพน้ำ อันนี้ทางไปไสคือ
ทางไปบ้านกลางน้อย
ทางไปบ้านกลางน้อยเนาะ
เออ ทางไปบ้านกลางน้อย ขึ้นอำเภอเขื่องใน
เออ
ขึ้นอำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี
เบิ่งทาง
เออ เบิ่งทางพี่น้อง
คือสิไปบ่ได้แล้ว
เออ นี่คือสุดเขตคอสะพานซีพอดี
มาฮอดสะพานนี่ คือสิเบิดสิทธิ์แล้ว เลยไปหั่น
เออ เบิดสิทธิ์แล้ว ไปบ่ได้แล้ว
เออ ก็สิมาได้ อันนี้คือจากทางบ้าน
อันนี้คือเส้นทาง
จากฟ้าห่วน
บ้านฟ้าห่วนมานี่ อันนี้จากบ้านฟ้าห่วนมานี่ เออ บ่ท่วมมาได้ จากเส้นบ้านฟ้าห่วนมานี่บ่ท่วม แต่ว่าใกล้สิท่วมแล้วล่ะ ใกล้สิท่วมแล้วล่ะ
มาฮอดนี่อย่าล่วงไป
เออ
อย่าล่วงไป
อย่าล่วงไป ล่วงไปคือตกน้ำ คือตกน้ำโลด ตามโลด เออ อันนี้ก็เป็นสะพานข้ามแม่น้ำชี เขตติดต่อระหว่างอำเภอค้อวังกับอำเภอเขื่องใน อำเภอเขื่องใน
พุ้นน่ะ
ระยะทางก็ 5 กิโลนี่แหละครับ ทาง
โอ้
20 โค้ง มาฮอดสะพานชี โอ้ น้ำก็จะแม่นไหลคักไหลแน่ ไหลแฮงอยู่พี่น้อง
แต่ว่าเพิ่นว่ามันเริ่มทรงแล้วว่าซั่นว่า
เออ เริ่มทรงอยู่
คันบ่มาอีกก็คือสิลงอยู่ว่าซั่น
มันก็บ่แน่ อันนี้ก็บ่แน่คือกัน
คันมันน้ำทางอื่นลงมาก็สิ โอ้ย
คันน้ำทางอื่นมาก็
เหยื่อเบ็ดตัวนี้
เตรียมรับสถานการณ์ เตรียมรับสถานการณ์เลย ทางพี่น้องทางวาริน ทางอุบล เตรียมรับสถานการณ์เลยเดี๋ยวนี้ น้ำกำลังไหลมาแฮง กำลังไหลมาแฮงแม่น้ำชีนี่
โอ้ย
เออ โอ้ ละมันก็ไหลมาจากพุ้นละทาง อันพุ้นละเขตอำเภอพนมไพร อำเภอมหาชัย เพิ่นก็ไหลหลั่งลงมานี่ล่ะพี่น้อง ไหลลงมานี่ล่ะ เออ
แต่ว่าเขาพี่น้องเนี่ย โอ้ย หมดหวังแล้วล่ะ
เออ หมดหวังแล้วล่ะ แถว
เบิ่งน้ำ เบิ่งสภาพน้ำ แต่ว่าทางหนึ่งสิเป็นไปได้ คืออิหยังก็ อันเพิ่นสิจัดงานแข่งเรือไหม
เออ จัดงานแข่งเรือวันที่ 17 17 ตุลานี่ละ สิฮอดนี่ 65 เฮานี่ ตุลา 65 สิฮอดนี่ละ พี่น้องชาวบ้านฟ้าห่วนเพิ่นสิมาจัดแข่งเรือประเพณีดั้งเดิมของหมู่บ้านเพิ่นนี่ละ
จักสิเฮ็ดอิหยัง บ่มีแนวสิเฮ็ดได้
มีหยัง
เออ น้ำขึ้นในสถานการณ์จังซี่ต้อง
แข่งเรือก็มาแข่งอยู่นาเจ้าของนี่ละ บ่ได้แข่งในแม่น้ำดอก โอ้ย นี่ต้นพี่น้องทางวาริน เอ้อ น้ำขึ้น ไหลขึ้น บ่ทันได้บกเนาะทางนี้เนาะ ทางพุ้นก็แม่นสิ
ทางเพิ่นก็ยันไว้ มันลงช้าย้อนจังซี่แหละ
ลงช้า